อย่างแรกล่อมันมาที่ท่อ แต่ผมจะไม่ใช้บั๊กนะ โอเค ห้องนี้เปิดได้แล้วนะ ปิด เรียกมันมาก่อน วัดออกไม่ได้ เออ ได้ละ วางไว้นี่แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะไปละ มายัง โอเค ทีนี้หาฟิล แฉลงมา แต่ไม่ใช่บั๊กอะไรทั้งนั้นนะคะวันนี้ ดูว่าจะยังผ่านได้ไหม ฟิลอยู่ไหน ฟิลอยู่นี่ เอาวางนี่ อุ้ยเสียงดัง เสียงดังมาก แฉลง เดี๋ยวไปหยิบแฉลง หยิบแฉลง แม่ชีฟื้นอย่างเก้าสิบวิ น่าจะยัง ถ้าฟื้นจะเร็วเกินไป ปิดประตูก่อน โอเค ไปมุดตรงนู้นก่อน ตรงนี้ แล้วก็มุดตรงนี้นะฮะ ประตู วางไว้นี่แล้วกันนะ เพื่อเป็นทางล่อนะครับ โอเค แม่ชีตื่นยังเนี่ย ผมว่าน่าจะตื่นแล้วมั้ง อ้าว โหลดน้ำไม่ทัน อ๋อ เพิ่งมา แล้วทำไมมองด้านนี้เหมือนไม่มีน้ำ มาหรือยังคุณแม่ชีผู้ช่วย ยัง ผมไม่แน่ใจว่าแม่ชีใจร้าย นั่นไง นั่นไง ตกใจมาก โอ้ ผมต้องทำให้เธอสลบอีกครั้งอะ แพ้ได้นะครับ อีกวันเดียวผมก็จะแพ้แล้วเนี่ย โอ้ย เอาอย่างงี้ เอาอย่างงี้ โอเค แอบเลย มาหรือยัง ถ้าแม่ชีเปิดประตูผม ผมอันนี้นะ เปิดตูม ดีมาก เจ้าระเบิด ผมหยิบอันนี้ไปด้วย ปืนแบบฝรั่ง จะได้ติดหัวแบบนี้ได้ <laughs> เผื่อเผื่อต้องใช้ โอเค กลับไปที่ประตูอันเดิม ใจง่ายเหลือเกิน ไปไป แน่นอน มาแน่นอน ถ้ามาผมยิงนะ มาละ โอเค มานี่ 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 โอ้โห เดินช้ามาก สวัสดีค่ะ จะมองทางไม่เห็นหรอก หยุด หยุด แกจะวิ่งไปไหน โอ้ ไม่สะทกสะท้าน เดี๋ยวก่อนนะ ยิงติดหัวมันไปก่อน เดี๋ยวมันหาย มานี่ หันมา แบบนั้นแหละคุณแม่ชี อือไปละ ไปละ อุ้ย เกมแหลก นี่ เดี๋ยวนะ คุณแม่ชี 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 มานี่หน่อย คุณแม่ชี โอ้ ติดอยู่ข้างล่างแล้วมั้ง แล้วผมจะผ่านยังไง เผาอันนี้ก็ได้ อันเล็กๆ ไม่สะทกสะท้านอีก วางไว้ ตอนนี้ไม่ปลอดภัยครับ แอบก่อนอะไรอย่างนั้น โอ้คุณแม่ชีอยู่นี่ อุ๊ยอุ้ย ไปแล้วนะ โอเค คุณแม่ชีอยู่หลังผม มาวิ่งจู๊กันดีกว่า ไปก่อนไปก่อน มาตรงนี้หน่อยดิ คุณ คุณแม่ชี เธอไม่มาเธอไม่ยอมมา เห็นไหม ไหน ไหน อ่าฮะ อ่าฮะ เธอตีเราไม่ได้ เพราะเธอเป็นคนดำๆ อืม คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนยังไม่ผ่านเลย ยากมากคุณแม่ชี ก็ส่งท้ายเลยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ